และในจังหวะที่ไก่รู้สึกว่าเริ่มเข้าใกล้เสียงนั้นแล้ว อยู่ๆไก่ก็ต้องตกใจยกใหญ่ เมื่อรู้สึกได้ถึงสัมผัสเย็นๆมาแตะตรงน่อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณไก่ คุณไก่เล่าว่า ในตอนนั้นเพิ่งจะเรียนจบปีสี่มาหมาดๆ แต่ว่าเพราะในช่วงนั้น งานนั้นหายาก ไก่จึงยังไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง สุดท้ายจึงตัดสินใจย้ายจากในเมือง กลับมาอยู่ที่บ้านกับครอบครัว เพราะครอบครัวในตอนนั้นก็ไม่ได้เร่งรัดให้รีบหางาน โดยบอกให้ไก่ค่อยๆหาไปเรื่อยๆ ในช่วงที่ไก่อยู่บ้านก็จะเล่นเกมบ้าง ช่วยแม่ขายของบ้าง จนมีอยู่วันหนึ่ง ญาติที่อยู่กันห่างๆ ชื่อว่าป้าศรี ต้องไปช่วยลูกสาวเลี้ยงหลานที่ต่างจังหวัด โดยต้องทิ้งบ้านเอาไว้ ป้าศรีจึงประกาศหาคนรับจ้างเฝ้าบ้านให้แก เป็นเวลาหนึ่งเดือน เมื่อป้าศรีประกาศหาคนไปนอนเฝ้าบ้าน ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยมีใครอยากไปกันเลยสักคน จนเรื่องราวนี้มาถึงหูของไก่ ไก่ก็รู้สึกสนใจดี เพราะตนเองก็อยู่บ้านว่างๆ ไม่ได้ทำอะไร จึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับครอบครัว ว่าจะรับจ้างไปนอนเฝ้าบ้านให้ป้าศรี พอนำเรื่องไปเล่าให้ที่บ้านฟัง พ่อกับแม่ก็คัดค้านไก่ และถามย้ำไปย้ำมาว่าแน่ใจหรือ ที่จะไปรับจ้างนอนเฝ้าบ้านหลังนั้น แต่ไก่ก็ยืนยันเป็นเสียงหนักแน่น พร้อมกับหาสารพัดเหตุผล มาอ้างจนที่บ้านต้องยอมให้ไป เมื่อตกลงกับที่บ้านได้เรียบร้อยแล้ว ไก่ก็แวะไปหาป้าศรี แล้วบอกว่าตนเองจะมารับนอนเฝ้าบ้านให้ ซึ่งป้าศรีแกก็ดูจะดีใจมากๆ ที่มีคนมารับเฝ้าบ้าน มิหนำซ้ำยังเป็นญาติกันอีกด้วย วันนั้นป้าศรีจึงบอกรายละเอียดว่าไก่ต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งไก่ต้องมานอนเฝ้าบ้านป้าศรีเป็นเวลาหนึ่งเดือน และนอนในห้องที่ป้าแกจัดเตรียมไว้ นอกจากนี้แล้วต้องคอยเอาอาหารให้หมาที่บ้าน ทั้งเช้าและเย็น ซึ่งในตอนกลางวันนั้นไม่ต้องอยู่เฝ้าก็ได้ ให้อยู่เฝ้าแค่เฉพาะตอนกลางคืน และหากว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ก็อย่าไปสนใจ เพราะหมาที่ชื่อดิก มันชอบหาอะไรเล่นตอนกลางคืนอยู่ตลอดเวลา ได้ยินแบบนั้นไก่ก็ตอบตกลง เพราะปกติเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว และไม่ค่อยได้สนใจเสียงรบกวน เพราะดึกๆตนจะชอบใส่หูฟังแล้วเล่นเกม พอถึงเวลาที่ป้าศรีต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัด ในค่ำวันเดียวกันนั้น ไก่ก็เตรียมตัวไปนอนที่บ้านของป้า โดยทีแรกที่บ้านก็ถามว่าจะให้ไปนอนเป็นเพื่อนหรือไม่ แต่ไก่ก็ปฏิเสธ เพราะขี้เกียจโดนบ่นเรื่องนอนไม่เป็นเวลา และพอจะออกจากบ้านไปจริงๆ แม่ของไก่ก็บอกว่า ก่อนนอนก็อย่าลืมไหว้พระ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรด้วยนะ ซึ่งไก่ก็ตกปากรับคำแต่โดยดี และรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าปกติ แม่ก็มักจะชอบพูดแบบนี้อยู่แล้ว ไก่ขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงบ้านป้าศรี บรรยากาศโดยรอบก็เริ่มมืดลงแล้ว ไก่จึงรีบเปิดประตูบ้าน แล้วเปิดไฟตามจุดที่ป้าศรีได้บอกไว้ก่อนหน้านั้น และเมื่อเปิดไฟเสร็จเรียบร้อย หมาพันทางสีขาวก็วิ่งจากหลังบ้านมาหาไก่ มันดูดีใจมากๆที่มีคนมา ซึ่งไก่ก็คิดว่ามันคงจะเหงา ที่เจ้าของมันไม่อยู่ ไก่จึงไปหยิบถุงอาหารมาเทให้เจ้าดิก ส่วนตัวเองที่กินข้าวอาบน้ำมาจากที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ก็เดินไปล็อกประตูบ้าน และกะว่าจะนั่งดูโทรทัศน์สักหน่อย แต่เมื่อเปิดโทรทัศน์ได้สักพัก โฆษณาคอมพิวเตอร์ก็ขึ้นมา ทำให้ไก่นึกได้ว่าตนเองลืมหยิบโน้ตบุ๊กมาด้วย จึงโทรหาพ่อเพื่อขอให้พ่อนำโน้ตบุ๊กมาส่ง ซึ่งพ่อที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธ และบอกว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับมาเอา คืนนี้ก็ดูโทรทัศน์และเล่นโทรศัพท์แก้ขัดไปก่อน พอวางสายจากพ่อเสร็จ ไก่ก็เริ่มคิดว่า หรือว่าจะออกไปเอาโน้ตบุ๊กที่บ้านมาเล่นเกมดี และสุดท้ายไก่ก็ตัดสินใจกลับบ้านไปเอาโน้ตบุ๊กมาเล่นเกมด้วย ซึ่งในระหว่างขาไปนั้น ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนมาถึงขากลับที่มาถึงบ้านป้าศรี พอจะล็อกประตูบ้าน ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครอยู่ตรงหลังบ้าน ในตอนแรกนั้น ไก่ก็คิดว่าคงจะเป็นเจ้าดิก แต่เมื่อฟังดีๆ กลับเหมือนเสียงเดินของคนเสียมากกว่า ไก่จึงค่อยๆเดินไปข้างหลังบ้านด้วยความเงียบเชียบ แล้วเตรียมเปิดแฟลชของโทรศัพท์มือถือ ต้องขอบอกก่อนว่า บรรยากาศข้างหลังบ้านในตอนกลางคืนนั้น ต่างกับตอนกลางวันอย่างลิบลับ เพราะในตอนกลางวันจะรู้สึกร่มรื่น มีแต่ผักสวนครัว แต่ตอนกลางคืน บรรยากาศกลับวังเวง จนไก่เองเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา แต่ด้วยความที่ยังคงได้ยินเสียงเดินวนเวียนอยู่แถวนั้น จึงกะว่าจะหาดูต่อสักพัก และในจังหวะที่ไก่รู้สึกว่าเริ่มเข้าใกล้เสียงนั้นแล้ว อยู่ๆไก่ก็ต้องตกใจยกใหญ่ เมื่อรู้สึกได้ถึงสัมผัสเย็นๆมาแตะตรงน่อง ไก่หยุดชะงักไปในทันที พร้อมกับรีบกดเปิดแฟลชโทรศัพท์ และค่อยๆหันไปมองทางด้านหลังของตนเอง ก็พบว่าเจ้าดิกนำจมูกของมันมาแตะที่น่องของไก่ พร้อมกับส่ายหางไปมา ไก่จึงลูบหัวมันไปหนึ่งที ก่อนที่จะฉายไฟจากแฟลชโทรศัพท์ไปทางอื่น แต่ก็พบเพียงผักสวนครัว และเปลที่ผูกไว้กับเสาไม้ใกล้ๆกัน โดยไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่นิดเดียว เหตุการณ์ในครั้งนี้ ไก่จึงสรุปได้ว่า คงจะเป็นแมวแถวบ้าน ไม่ก็เจ้าดิกนี่แหละ ที่ซุกซน จนสุดท้าย ไก่ก็ตัดสินใจพาเจ้าดิกเข้ามาอยู่ข้างในบ้านด้วย เพราะก่อนหน้านี้ ป้าศรีก็บอกว่า ถ้ากลัวเหงา ก็เอาเจ้าดิกเข้ามานอนข้างในตัวบ้าน เพื่อเป็นเพื่อน เพราะตอนกลางคืน มันไม่ค่อยชอบนอนอยู่แล้ว และพอเข้ามาในบ้าน ไก่ก็ปล่อยเจ้าดิกให้มันแทะตุ๊กตาเล่นไป ส่วนตัวเองก็เปิดโน้ตบุ๊กเล่นเกมไปเรื่อยๆ จนราวๆตีสี่กว่าก็หยุดเล่น และเข้านอนโดยที่คืนนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลอะไรเลย แม้แต่นิดเดียว ไก่นอนเฝ้าบ้านให้ป้าศรีไปได้ราวๆสองอาทิตย์ ก็เริ่มที่จะชิน เพราะบางคืนก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนกับมีคนเดินรอบบ้าน ซึ่งไก่ก็พยายามคิดว่าคงจะเป็นเจ้าดิกนั่นแหละ เพราะบางวันก็ไม่ได้เอาเจ้าดิกเข้ามานอนในบ้านด้วย และในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง ลูกพี่ลูกน้องของไก่ก็โทรมาหา แล้วบอกว่าช่วงนี้ว่างๆ เดี๋ยวจะขอเข้าไปนอนเป็นเพื่อนด้วย เพราะจะได้เล่นเกมกัน ซึ่งไก่ก็ตอบตกลงไปในทันที เพราะบางทีอยู่คนเดียวก็เหงาเหมือนกัน ถึงจะมีเจ้าดิกอยู่ด้วยก็ตาม พอตกเย็น ไก่ก็รีบมาที่บ้านป้าศรี แต่ก็พบว่าลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อออสยังไม่มา ไก่จึงโทรตาม ก็พบว่าออสอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ ในระหว่างที่รอออสมา ไก่จึงกะว่าจะไปเล่นกับเจ้าดิกที่หลังบ้าน เพราะตอนมาถึงใหม่ๆ เห็นว่ามันวิ่งไปทางหลังบ้าน และพอเดินไปยังหลังบ้าน ไก่ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะเห็นเจ้าดิกมันส่ายหาง แล้ววิ่งวนไปวนมา ราวกับว่ามันกำลังเล่นอยู่กับใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริง ไก่เห็นเพียงแค่เจ้าดิกกับรอบข้างที่ว่างเปล่า แต่คิดได้ไม่ทันไร เสียงเรียกชื่อไก่ตรงหน้าบ้านก็ดังขึ้น จนไก่ต้องเลิกคิดเรื่องเจ้าดิก แล้วไปเปิดประตูให้กับออส ซึ่งหลังจากที่ออสจูงมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดภายในบริเวณบ้าน ออสก็บ่นอุบว่า บ้านหลังนี้ดูน่ากลัว ถ้าหากว่าค่ำกว่านี้อีกหน่อย แล้วไก่ไม่ยอมเปิดประตู ออสคงจะรีบเผ่นกลับบ้านแล้ว ซึ่งไก่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ดูน่ากลัวจริงๆ สำหรับคนที่เพิ่งจะมาครั้งแรก แต่พออยู่ไปก็ชิน และไม่ได้เจออะไรน่ากลัว จึงคิดว่าคงไม่มีอะไร หลังจากนั้นทั้งไก่และออสก็พากันเล่นเกมจนถึงราวๆเที่ยงคืน ทั้งสองก็ชวนกันปิดคอมพิวเตอร์เพื่อเข้านอน จนถึงเช้ามาไก่ตื่นประมาณเก้าโมงเช้า แต่ก็พบว่าออสไม่อยู่แล้ว ซึ่งผิดปกติมาก เพราะออสเป็นคนที่ตื่นสายกว่าไก่อีก แต่ไก่ก็คิดว่าคงจะมีธุระอย่างอื่น จึงไม่ได้คิดอะไรให้มากความ แล้วทีนี้พอล้างหน้าแปรงฟัน เตรียมจะกลับไปช่วยแม่ขายของ โทรศัพท์ของไก่ก็ดังขึ้น และเมื่อกดรับสาย ปรากฏว่าเป็นออส ซึ่งน้ำเสียงแรกที่ออสพูดออกมานั้น ดูสั่นๆ ราวกับว่ากลัวอะไรบางอย่าง ไก่จึงถามว่าเป็นอะไร ซึ่งออสก็ไม่ได้ตอบ และบอกแค่ว่าขอโทษที่หนีกลับมาก่อน พอได้ที ไก่ก็เลยถามไปด้วยว่าทำไมถึงรีบกลับก่อน ออสจึงตอบมาแบบตะกุกตะกัก ว่านอนไม่ค่อยหลับ เพราะมันแปลกที่ พอตื่นเช้ามาเลยรีบกลับก่อน และถึงแม้ว่าน้ำเสียงการเล่าของออสจะดูมีพิรุธแค่ไหน แต่ไก่ก็พยายามไม่เค้นถามให้มากความ จนตั้งแต่วันนั้น ออสก็ไม่ได้มานอนเป็นเพื่อนไก่อีกเลย ไก่จึงนอนเฝ้าบ้านให้ป้าศรีไปเรื่อยๆ จนผ่านมาเกือบๆจะสิ้นเดือน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงแปลกๆบ้าง ไม่ได้ยินบ้าง สลับกันไป และในวันนี้ในช่วงบ่าย เพื่อนรุ่นเดียวกันกับไก่สมัยมัธยม ก็ไลน์มาชวนไปกินหมูกระทะด้วยกัน ในตอนแรก ไก่ก็กะว่าจะปฏิเสธไป เพราะไม่อยากกลับมาถึงมืดค่ำ แต่เมื่อโดนเพื่อนตือมากๆ ก็เป็นอันต้องตอบตกลงไปโดยปริยาย ไก่กลับมาถึงบ้านอีกที ก็ปาไปสามทุ่มกว่าแล้ว เพราะพอเจอเพื่อนสมัยมัธยม ก็คุยกันยาว จนเกือบลืมเวลา และแน่นอนว่าก่อนออกจากบ้านไก่ลืมเปิดไฟทิ้งไว้ จนทำให้ตอนนี้บ้านป้าศรีนั้นมืดสนิท จนไก่ต้องใช้ไฟหน้าของมอเตอร์ไซค์ช่วย เพื่อให้เห็นทางเดิน และเมื่อมองเห็นทางได้ ไก่ก็รีบเปิดสวิตช์ไฟ แล้วรีบไปล็อกประตูหน้าบ้าน ล็อกประตูหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อย ไก่ก็รีบเข้าไปในตัวบ้าน อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน และพอกำลังจะนอน อยู่ๆฝนก็เทลงมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ซึ่งในตอนนั้น ไก่ก็คิดว่าดีเหมือนกัน เพราะจะได้หลับสบาย แต่พอจะหลับตาลงจริงๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา พอกดดูก็พบว่าเป็นเบอร์ของป้าศรี ซึ่งป้าศรีบอกว่าได้คุยไลน์กับแม่ของไก่แล้ว แม่ของไก่บอกว่าฝนตกแรงมาก และป้าศรีก็ไม่แน่ใจว่าหน้าต่างตรงห้องครัวที่ติดกับสวนหลังบ้านปิดหรือยัง เพราะกลัวว่าฝนจะสาดเข้ามา จึงขอให้ไก่ช่วยไปจัดการให้ที ได้ยินอย่างนั้น ไก่ก็ตกปากรับคำ แล้วออกไปที่ห้องครัว ก็พบว่าหน้าต่างบานนั้นยังไม่ได้ปิดดี และในจังหวะที่กำลังเอื้อมมือไปดึงหน้าต่างให้เข้ามานั้น ไก่ก็เหลือบไปเห็นหมวกสาน ซึ่งน่าจะเป็นของป้าศรีปลิวไปยังเปลหลังบ้าน ซึ่งในตอนนั้นก็คิดว่าเสียดาย จึงออกไปข้างนอกเพื่อจะไปเก็บมาให้ เมื่อออกมาข้างนอก ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็ก่อตัวขึ้น ไก่จึงคิดว่าจะรีบเก็บหมวกสานใบนั้น แล้วรีบกลับเข้าไปในตัวบ้าน และในจังหวะที่กำลังก้มเก็บหมวกสานขึ้นมา เสียงเห่าของเจ้าดิกก็ดังขึ้น จนทำให้ไก่เพ่งมองไปยังเสียง ซึ่งมาจากทางเปลที่ผูกไว้ใกล้ๆ ทำให้เห็นว่าเจ้าดิกมันกำลังเห่า และดมเปลที่กำลังแกว่งไปมา ในตอนนั้นไก่ก็นึกแปลกใจ เพราะถึงฝนจะตก แต่ลมก็ไม่ได้แรง บวกกับลักษณะเปลที่เห็นในตอนนี้ มันดูเหมือนกับมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ไก่จึงลองเรียกเจ้าดิก และพอเจ้าดิกหันมา เปลนั้นก็หยุดแกว่งไกว พร้อมกับหัวของผู้ชายที่อยู่ในเปล ก็พลิกหน้ามาจ้องไก่ด้วยดวงตาที่เบิกโพลง พร้อมกับปากที่เหมือนจะยิ้ม แต่ก็เหมือนอ้าพะงาบพะงาบไปในคราวเดียวกัน ในตอนนั้นไก่ทำอะไรไม่ถูก จึงทิ้งหมวกสานใบนั้นลง แล้วรีบวิ่งเข้าบ้าน ไปหยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์แล้วขับกลับไปที่บ้านในทันที เช้ามาอีกวัน ไก่ก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง พร้อมกับโทรไปบอกป้าศรีว่าอยู่เฝ้าบ้านให้ไม่ได้แล้ว ซึ่งทางป้าศรีก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะใกล้จะสิ้นเดือนพอดี และหลังจากคุยกับป้าศรีจบ แม่ก็เล่าให้ไก่ฟังว่า น้องชายของป้าศรีช็อกหมดสติจนเสียคาที่ ตรงบริเวณสวนหลังบ้าน ซึ่งแกเป็นคนชอบนอนเปลมากๆ พอใครแวะไปนอนเป็นเพื่อนป้าศรีก็มักจะเจอดีตลอด จึงไม่ค่อยมีใครอยากรับจ้างไปนอนเฝ้าบ้านให้ พอได้คำบอกเล่าจากแม่ ไก่ก็รีบโทรไปถามออสว่าโดนหลอกใช่หรือไม่ ถึงได้หนีกลับไปก่อน ซึ่งออสก็ยอมเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่กำลังเคลิ้มหลับ ได้ยินเสียงคนเรียกให้ตื่น และพอลืมตาขึ้นมา ก็พบเห็นน้องชายของป้าศรีชะโงกหน้ามามอง ทำให้นอนไม่หลับทั้งคืน จนรีบหนีกลับบ้านในตอนเช้า พอไก่ได้ยินแบบนั้น ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมในตอนแรกที่บ้านถึงคัดค้านนักคัดค้านหนา และในตอนนี้ไก่ก็สัญญากับตัวเองไว้เลยว่า จะไม่รับจ้างไปนอนเฝ้าบ้านให้ใครอีกแล้ว